ประเทศจีนกันบ้างค่ะ สถานการณ์โดยภาพรวมเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะโรงเรียนต่างๆ ก็คือเปิดให้เด็กๆเนี่ยกลับไปเรียนกันได้แล้ว แต่ทีนี้มันมีความท้าทายอย่างหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ค่ะ
คือเขาพยายามที่จะแกะรอยคนไข้หมายเลข0ค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นคนแรกที่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ณ เวลานี้ยังไม่เจอตัว แต่ตอนนี้ทุ่มความพยายามสรรพกำลังทุกอย่างเลยค่ะ หลิวเพ่ยเพ่ยผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติของจีนหรือว่า CCDC ก็บอกว่าการแกะรอยผู้ป่วยหมายเลข0ของโรคโควิด -19 นั่นหมายความว่าบุคคลคนแรกที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะเกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ซับซ้อนปริมาณมาก และผู้ป่วยรายแรกผู้ป่วยหมายเลข0เนี่ยนะคะอาจติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการที่ขาดการบันทึกทางการแพทย์ไปผู้เชี่ยวชาญจากแผนกโรคติดเชื้อโรงพยาบาลแห่งที่ 1 เครือมหาวิทยาลัยปักกิ่ง หวังกุ้ยเฉียง พูดถึงการแกะรอยผู้ป่วยหมายเลข0ของโควิด -19 บอกว่ามีคุณค่ามหาศาลต่อการแกะรอยแหล่งไวรัส การควบคุมโรคระบาดรวมถึงการป้องกันการระบาดในอนาคตด้วยนะคะแล้วก็นอกจากจีนแล้วนายหวังบอกว่าประเทศต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ล้วนแล้วแต่มีผู้ป่วยหมายเลข0เหมือนกันจำเป็นจะต้องถูกแกะรอยเช่นเดียวกันทางด้านของนายจินฉีหัวหน้าสถาบันชีวการแพทย์สังกัดสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งชาติของจีนบอกว่าที่ผ่านมายังไม่มีการยืนยันเรื่องของผู้ป่วยหมายเลข0ของโรคไข้หวัดใหญ่เมื่อปี 1918 โรคเอดส์รวมถึงโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H1N1 ที่แพร่ระบาดเมื่อปี 2009 ด้วยนะคะ คือการแกะรอยผู้ป่วยหมายเลข0ในจีนเสริมว่าเป็นปัญหาสหวิชาชีพที่ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันครั้งใหญ่ของวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์ค่ะช่วงแรกของการระบาดคณะนักวิทยาศาสตร์ของจีนก็เร่งแยกเชื้อโรคซึ่งมีส่วนส่งเสริมการควบคุมการระบาดทั่วโลกนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ทั่วๆไปในประเทศจีนบ้างนะคะอู่ฮั่นที่มีการระบาดหนักที่สุดปรากฏไม่เหลือผู้ป่วยโควิด -19 ในโรงพยาบาลแล้วคนสุดท้ายที่รับการรักษาก็คือออกจากโรงพยาบาลไปแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะนอกจากนี้เนี่ยรายใหม่ของผู้ที่ติดเชื้อในอู่ฮั่นก็ยังเป็นศูนย์ด้วยส่วนในมณฑลหูเป่ยตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่และผู้ป่วยต้องสงสัยโควิด -19 ต่างก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะคะเป็นครั้งแรกของมณฑลหูเป่ยตั้งแต่เกิดการระบาดโควิด -19 เป็นต้นมาซึ่งสถานการณ์โควิดล่าสุดในจีนก็คือเปลี่ยนจุดโฟกัสจากอู่ฮั่นแล้วก็หูเป่ยตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่เฮหลงเจียงแทนค่ะพรมแดนติดกับประเทศจีนเพราะว่ามีรายงานของการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากที่เดินทางเข้ามาจากประเทศรัสเซียค่ะ